ตัวนี้เป็น ข้างซ้ายนะ ตัวนี้ข้างซ้ายนะครับสีขาวนะครับ นี่ตัดหัวมานะ หัวของเดิม หัวของเดิมอยู่นี่นะครับ ตัดออกเพราะว่าสายไม่ออกติดไอ้ท่อแก๊ปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ช็อตไปครับ เหลือ ยี่สิบหก โอห์มครับ เหลืออยู่ ยี่สิบหก โอห์มนะ เสียครับเส้นนี้ก็เสียนะฮะ ตัวนี้ของใหม่นะครับ สีขาวเหมือนกันนะ ของใหม่วัดได้ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เค นะครับ